สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพากันไปสถานที่ unseen ละแวกรอบลาดกระบังกันครับคือสถานที่ที่เราจะไปวันนี้ก็คือตลาดเก่าหัวตะเข้นะครับก็ซึ่งน่าจะเป็นสถานที่ที่หลายคนไม่ค่อยรู้จักกันนะครับ ทีนี้เราก็ไปเตรียมตัวกันเลยครับ
เราจะไปที่ตลาดหัวตะเข้กันนะครับ ไปกัน
ตอนนี้คนครบแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีร้าน ระบายสีวาดภาพเจอกันครับ มาตอนนี้ก็คนของเราอ่ะ <laughs> ปัญหาของเราอ่ะคือไอ้นั่นอ่ะที่มันยืนอยู่นั่นอ่ะมันมาเป็นคู่และอีกคู่หนึ่งอ่ะ
เอา
มัน
ไปไหนแล้ว
มันไปไอ้นี่
เขาเขาเขาไม่ได้ทำใช่ไหม
เขาทำแต่ว่าเขาไปทำลูกปัด
เขาเขาจะไปลูกปัดเขาทำลูกปัดกัน
น่าจะเป็น footage ทางด้านนู้นเดี๋ยวให้ตีตัดตรง footage ตรงเนี้ยไปดูว่าฝั่งนู้นนะแม่งทำอะไรกันอยู่แล้วตอนนี้กำลังอยู่ที่ร้านวาดรูปที่มันอยู่ตรงข้ามร้านสเต็ก
แต่ตอนนี้เราอยู่ร้านสเต็กนะเพื่อน
เออแล้วจริงๆอ่ะตอนนี้คือเราอยู่ร้านสเต็กซึ่งกำลังจะนั่งวาดรูปที่เรามาที่เนี่ยก็คือเป็นชุมชนของตลาดหัวตะเข้จะเล่าย้อนก่อนว่าตลาดหัวตะเข้อ่ะ เอางี้พวกมึงรู้ไหมตลาดหัวตะเข้อ่ะชื่อเก่าอ่ะมันไม่ได้ชื่อว่าตลาดหัวตะเข้มีใครรู้บ้างในที่เนี้ย รู้ความเป็นมาของตลาดหัวตะเข้กันปะ
ไม่รู้จ้า
ก่อนนั้นเนี่ยตลาดหัวตะเข้อ่ะมันไม่ได้ชื่อตลาดหัวตะเข้ก่อนหน้านี้มันชื่อว่าตลาดเก่าเรือนไม้หลวงพจน์ท่านเลี่ยมอันนี้ไม่แน่ใจนะว่าอ่านถูกหรือเปล่าท่านเลี่ยมอ่ะมาจากการที่ คนคนเนี้ยเขาบริจาคเป็นบริจาคเงิน เพื่อสร้างตลาดตรงนี้ ก็เลยเอาชื่อท่านอ่ะมาตั้งเป็นชื่อแรกชื่อว่าตลาดเก่าเรือนไม้หลวงพจน์ท่านเลี่ยมอ่าอันนี้เป็นชื่อตลาดก่อนหน้านี้จนปัจจุบันอ่ะได้มีการเปลี่ยนชื่อตลาดนี้เป็นอีกชื่อหนึ่งชื่อว่าตลาดหัวตะเข้ มีใครรู้ไหมว่าทำไม
เออแต่ก่อนตรงเนี้ย
ที่เนี่ย แม่งต้องชื่อว่าตลาดหัวเออที่เนี่ยจระเข้เยอะเป็นจระเข้ชุมๆมันก็เลยเป็น
ตะเข้เยอะ อ่าเห็นไหม โอ้จะไปยากอะไร
ชื่อแบบ ตลาดหัวตะเข้แบบชุมชนชาวบ้านขึ้นมาแล้วที่เนี่ยเมื่อก่อนอ่ะ สถานที่เนี่ย มันจะเป็นแบบสถานที่ที่คนสัญจรเยอะมากเพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะมันยังอ้าวเกริ่นก่อนว่าตลาดเนี่ยมันมีมามากกว่าร้อยปีแล้วแล้วที่เนี่ย
ไม่แปลกใจ
เมื่อก่อนอ่ะมันเป็นแบบยุคที่มันยังไม่มีพวกถนนยังไม่มีความเจริญอะไรขนาดนั้นคนเขาก็เลยเดินทางผ่านกันทางน้ำ แล้วตามที่เห็นเลย ตลาดหัวตะเข้เนี่ยมันจะติดตรงในส่วนของริมคลอง มันก็เลยจะแบบ เดินทางกันทางน้ำค้าขายกันทางน้ำอะไรกันเป็นส่วนมากแล้วก็นั่นแหละอย่างว่าย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลที่ห้าตรงเนี้ยเคยเป็นศูนย์กลางชานเมืองของกรุงเทพมาก่อนเพราะว่าที่เนี่ยมันจะเป็นศูนย์กลางตรงที่มันมีเอ่อคลองสามสายเป็นคลองจระเข้คลอง
ไม่เป็นไรเพื่อน
ป่าทิวแล้วก็คลองประเวศสาม
มันเป็นแค่
สามสาย สามสายที่นี่ก็เลยจะเป็นศูนย์กลางในการค้าขาย มันก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ปัจจุบันนะชุมชนตอนเนี้ยกลับมาอนุรักษ์พัฒนาชุมชนให้กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มันเคยเงียบไปสักพักเพราะว่ามีถนนเกิดขึ้น แล้วคนเริ่มแบบค้าขายผ่านทางน้ำน้อยลง อันนี้มันจะเป็นประวัติโดยย่อของชุมชนหัวตะเข้ ตอนเนี้ย เหลือแค่วาดรูปร้อยร้อยรูปปาดร้านอาหารอะไรต่างๆอาจจะปิดไปแล้ว ประมาณนี้
เป็นไปได้ยังไงวะดีซี
มองทั้งสองฝั่งแม่งเลย
เฮ้ยสามารถเห็นไปทั้ง
เออเนี่ยเห็นปะ
เฮ้ยถ้าถ้านี้ก็เป็นมองเป็นมองเป็นภูเขาสีแดงนะ
มีหลายมุมมองเออหลายมุมมอง
เห็นปะล่ะ เหมือนเหมือนเหมือนเปลวไฟในกองนรก
กูคิดไปแล้ว
อันนี้อันนี้ก็คือแบบเป็นเหวอะไรใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็นแนวตั้งอะ
น่าจะอนาคตกูตอนเนี้ยข้างบนอนาคตกู
อะไรเนี่ย
อ๋อเป็นหน้าผาถ้ามันมองก็เป็นแนวถ้าเป็นแนวนี้
หน้าผา ใช่ใช่
ให้เราโดดจากตรงนี้ไม่น่าจะได้โดดแล้วแค่มึงยืนตรงนี้น่าจะล่วงแล้ว
ไหลเลยเหี้ยสั่นเลย
ไหนไหนลองขึ้นลองขึ้นกรอบไปลองขึ้นกรอบไหนหันโชว์กล้อง นี
น่ารักชิบหายเล่ยแม่
เข้าเฟรมเข้าเฟรมเข้าเฟรม
ไปอย่างนั้นวันนี้ได้มาทำเวิร์กช็อป ไปชำระเงินก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันอีกทีนึงโดยรวมตลาดเก่าหัวตะเข้เหมาะสมกับใครเหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยเหมาะสมกับคนที่กำลังหา activity ในยามว่างหาเวิร์กช็อปเข้าเพื่อระบายอะไรบางอย่าง อย่างเช่นแบบคนที่กำลังเครียดกับ Project อะไรเงี้ยก็ลองมาหาวาดรูปได้มาทำนู่นทำนี่เพราะว่าที่นี่ก็มีพายเรือมี activity เป็นพายเรือวาดรูปวาดรูปปัดที่อีกกลุ่มหนึ่งไปทำ
อืมมีปี
โดยรวมมันก็จะประมาณนี้ถามว่าที่นี่อยู่ที่ไหนตลาดหัวตะเข้ลาดกระบังซอย
มีปั้น เก่า search ใน Google ก็เจอ
สิบเจ็ด นะครับผมสำหรับใครที่อยากมาเดี๋ยวก็ปักหมุดไว้ให้
ใช่เลยโรงพยาบาลลาดกระบังแล้วก็อยากขึ้นสะพานชิดซ้ายไว้นะ
ใช่ครับอย่าขึ้นสะพาน
อยากขึ้นสะพาน
อย่าขึ้นสะพานสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคณะอาจารย์ขอบคุณเพื่อนๆในเจเน็ตทุกท่านที่รับชมจนจบมากครับ ขอบคุณมากนะครับ